ครับวันนี้ไร่ประณิตาปณิตาก็สวัสดียามเย็นนะครับ ก็มาขออัปเดตต้นพันธุ์อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ ที่ทางสวนไร่ประณิตาได้จำหน่ายทางเพจของไร่ประณิตานะครับ ปีนี้ก็อากาศร้อนนะครับ สายพันธุ์นี้ก็เจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนนะครับ ต้นอยู่ข้างหน้าของผมเนี่ยก็กำลัง ติดผลนะครับติดลูกนะครับ แต่ว่าปีนี้ลมแรงมากนะครับ ดอกร่วงเกือบหมดนะครับ ก็จะติดผลบางส่วนนะครับถ้าว่าพายุมานะครับครับ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นลูกยาวสักหน่อยนะครับ เหมือนแตงกวา ญี่ปุ่นหรือแตงกวาไทยนะครับ ครับ ลูกจะยาวค่อนข้างยาวนะครับ มันจะมีลูกที่ว่าแตงกวาสั้นก็มีนะครับ นี่ลูกก็จะยาวสักหน่อยนะครับ ถ้าผลโตแล้วก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเขาสุก นะครับ เปลือกเขาก็จะถ้าแก่นะครับ เปลือกเขาก็จะเป็นริ้วรอยสีน้ำตาลนะครับ ที่ผิวผลนะครับ แต่ก่อนเนี่ยใบเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวนี้ต้นนี้ก็เป็นใบสีเขียวนะครับ ก็งดให้น้ำนะครับ ผมให้น้ำมาเป็นสองอาทิตย์แล้วกลัวลูกจะร่วงนะครับ เพราะว่าเขาใบอ่อนนะครับ ปีนี้ดอกเยอะเช่นกันนะครับ แต่ว่า ลมนะครับ พัดสุนมากนะครับ ทำให้ผลเล็กในร่วงนะครับ ใบกำลังสวยนะครับ ใบใหม่ของเขานะครับ สายพันธุ์นี้ก็ปลูกได้นะครับ ที่สกลนครก็ความสูงไม่เท่าไหร่นะครับ ทนร้อนนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับโตเร็วด้วยสายพันธุ์นี้นะครับ ส่วนต้นต้นพันธุ์นั้นก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับ ยินดียินดีให้ข้อมูลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและอุดหนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับสวัสดีครับ